วันนี้นะคะก็อยู่สวนเหมือนเดิมนะคะ อยู่สวนเหมือนเดิมนะคะ เดือนสิบนะคะ เดือนสิบลูกพีช เดือนสิบลูกพีชหมดแล้วนะคะ ก็รอเก็บปีหน้านะคะ วันนี้โอป้าก็มาตกแต่งนะคะ มาตกแต่งกิ่ง กิ่งลูกพีชนะคะ กิ่งต้นลูกต้นลูกพีชนะคะ ตรงกิ่งตรงนี้นะคะ ตรงกิ่งมันจะแบบว่ามันจะ นี่นะคะ โอป้าก็มาตกแต่งต้นลูกพีชนะคะ เห็นไหมคะ กิ่งมันแบบว่าต้นมันจะใหญ่แล้วกิ่งมันก็จะยาวแบบนี้ โอป้าก็จะตัดตกแต่งกิ่งให้มันสวยงามให้มันเข้ารูปเข้าทรงนะคะ นี่นะคะ อยู่สวนเหมือนเดิมค่ะ สวนลูกพีชต้นนี้ โอป้าเม็ดยอน โอยอน ห้าปีนะคะ ต้นขนาดนี้ห้าปีนะคะ นี่นะคะ ต้นลูกพีช ต้นไม่ใหญ่มากนะคะ ลูกก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ห้าปีนะคะ โอป้า อีกอ แมทยอนอีอันนี้ต้นใหญ่นะคะ อันนี้ต้น เดี๋ยวชิปยอนมาจ้ะ พันยอนอีกอ พันยอนแปดแปดปีนะคะ ต้นขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายนี่นะคะ ต้นแปดปีนะคะ ประมาณนี้นะคะ พันยอน แปดปี ต้นแบบนี้ก็มาตัดแต่งกิ่งเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ จะมีนี่ต้นแปดปีนะคะ ต้นห้าปีนะคะ ต้นห้าปี แล้วข้างบนนู้นก็ประมาณแปดปีนะคะ ต้นข้างบน ข้างบนก็จะมีอีก เดี๋ยวเดิน ขึ้นไป นี่นะคะ ต้นแปดปี ลูกพีชหรือพกสุงานะคะ ภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าพกสุงา ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าลูกพีช คนไทยเขาเรียกว่าลูกท้อค่ะ คนไทยเรียกลูกท้อนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีอีกสวนหนึ่งอยู่ อยู่ประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ ยองจูนะคะ ทำสวนเยอะมากค่ะ มีทั้งสวนสวนแอปเปิลสวนลูกพีช สวนองุ่น สวนสตรอเบอรี่ก็มีนะคะ สวนโสมค่ะ นี่นะคะภูเขา อากาศเย็นนะคะ ยองจูนะคะอยู่ภาคกลางของประเทศเกาหลีใต้นะคะ ถ้าขับรถเข้าไปในโซลหรือในเมือง ก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ถ้ารถติดนะคะก็สามชั่วโมง ถ้ารถไม่ติดก็สองชั่วโมงนะคะ นี่นะคะ อากาศจะเย็นนะคะ อากาศจะเย็น ถ้าอยู่ภาคใต้อากาศจะร้อนนะคะ ภาคใต้แถบปูซานอากาศจะร้อน ลูกพีชก็มีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขตภาคใต้ลูกพีชจะเป็นสีแดงลูกเล็ก แต่แถวนี้อากาศเย็นจะลูกใหญ่ค่ะ นี่นะคะ ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ้านสวน in Korea.